ติดตามกันต่อกับเรื่องเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาการท้องในวัยเรียนนะครับ คลินิกวัยรุ่นเผยนะครับสถิติการท้องในวัยเรียนของจังหวัดเชียงใหม่ลดลง แต่พบว่ามีช่วงวัยที่ประสบปัญหาอายุน้อยลงแค่ 12 ปี จึงต้องเร่งรณรงค์ให้ความรู้การป้องกันในวัยรุ่นครับ พร้อมรับคำปรึกษาหาทางออกร่วมกันครับ เจ้าหน้าที่คลินิกวัยรุ่นห้องเบอร์ 24 โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ศูนย์อนามัยที่ 1 หรือโรงพยาบาลแม่และเด็กจังหวัดเชียงใหม่ ได้ออกหน่วยเคลื่อนที่ให้ความรู้กับนักเรียนนักศึกษา ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดเชียงใหม่ เกี่ยวกับการควบคุมกำเนิดนะครับ ทั้งแนะนำยาคุมกำเนิดชนิดต่างๆ และการใช้ถุงยางอนามัย รวมทั้งแจกถุงยางอนามัยให้กับเด็กนักเรียน นักศึกษาชายด้วยครับ
ทางด้านของนางพิมนาราเขียวนันใจพยาบาลคลินิกวัยรุ่นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพศูนย์อนามัยที่ 1 เชียงใหม่ได้เปิดเผยนะคะว่าแต่ละปีค่ะก็จะมีนักเรียนมาฝากท้องที่คลินิกมากกว่าถึง 150 ราย แต่ปีนี้ค่ะลดลงนะคะเหลือแค่ 50 รายเท่านั้น ส่วนใหญ่ก็จะพบนักเรียนหญิงในช่วงอายุ 15-16 ปีแต่ที่น่าตกใจค่ะคือในปีนี้กลับพบว่าเด็กนักเรียนหญิงที่ตั้งครรภ์นั้นมีอายุน้อยลงเพียงแค่ 12 ปีเท่านั้น ซึ่งหากว่ามีบุตรหลานท้องในวัยเรียนนะคะ ก็ให้มาปรึกษาได้ที่คลินิกค่ะ ซึ่งเราก็มีทางออกร่วมกัน ปัญหาส่วนใหญ่นั้นเกิดจากเด็กหนีออกจากบ้าน มีแฟนและไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ ไม่รู้วิธีการป้องกัน หากว่าพลาดพลั้งไปแล้วนะคะ เกิดการตั้งครรภ์ก็ให้สามารถมาปรึกษาที่คลินิกวัยรุ่นได้ค่ะ ก็จะมีทางออกให้กับน้องๆเสมอ ซึ่งเด็กนักเรียนหญิงบางคนนะคะ ก็ถูกไล่ออกจากบ้าน ไม่มีที่ปรึกษาอาจจะคลอดลูกตกเลือดตายค่ะ หรือคิดฆ่าตัวตายนะคะ ซึ่งยังไงแล้วทางผู้ใหญ่เองก็ควรจะเปิดใจรับฟังและร่วมกันแก้ไขปัญหาทางออกค่ะ